สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นุสบาทำแปลงเกษตรปลูกผักออร์แกนิก เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ซึ่งความสามารถของเธอนั้นก็ไม่เป็นรองใครสำหรับนุสบาที่ผันตัวเองเรียนรู้วิธีเกษตรโดยปลูกผักออร์แกนิก วันนี้ปลื้มใจมากๆ แปลงผักเขียวขจีผลผลิตงดงามจริงๆผันตัวเองมาทำไร่ทำสวนปลูกผักได้สักพักแล้วสำหรับนักแสดงสาวคุณแม่ลูกสองนุสบาปุณณกันที่ต้องบอกเลยว่าเธอมุ่งมั่นกับแรงกายแรงใจกับแปลงผักออร์แกนิกมากๆจนวันนี้เจ้าตัวปลาบปลื้มใจเป็นที่สุดเพราะแปลงผักเต็มไปด้วยความรักความเอาใจใส่เขียวขจีผลผลิตงอกงามเหลือเกินซึ่งที่มาของการผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรทำแปลงผักนุสบาได้เขียนบอกเล่าไว้อย่างละเอียดเลยทีเดียวเรื่องมีอยู่ว่าในช่วงสถานการณ์ในช่วงนี้ที่ผ่านๆมาทำให้มีเวลามากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นคุณสามีพี่บีชวนไปอยู่ไร่ของคุณปู่คุณย่าเราเริ่มต้นปลูกผักทานเองอย่างพิถีพิถันเรื่องความสะอาดปลอดภัยเราปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนำแนวทาง smart farming โดยเริ่มจากการเก็บตัวอย่างดินไปทำวิจัยเพื่อให้เหมาะกับชนิดของผักวงกล้าพันธุ์ที่ดีจากต่างประเทศเช่นแคลสีม่วงที่ปลูกยากและหายากอุดมด้วยโปรตีนธาตุเหล็กสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงแคลสีเขียวคอสกรีนโอ๊กเรดโอ๊กเราได้เฝ้าดูเพาะบ่มจนเติบโตแต่ผลผลิตดีจนเกินคาดจากดินคุณภาพโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยจนเป็นผักสะอาดปลอดสารเรียกว่าผลผลิตเยอะจนรับประทานไม่ทันเธอจึงอยากให้ทุกคนได้กินผักที่ปลอดภัยจากแปลงของเธอเองเอาเป็นว่าใครสนใจไปดูใน ไอ จี ของนุสบาได้เลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ